สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่เอฟซีสุขุสุคนค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องบ่าวทูนสาวจอยค่ะ มื้อนี้สาวจอยกะมีตัวเลขเด็ดๆ มาฝากพ่อพ่อแม่แม่เอฟซีสุขุสุคน คือสุงวดเนาะค่ะ งวดนี้ก็มีอีก มาอีกแล้ว งวดนี้เฮามีเลขหลวงพี่มีเซนส์เนาะค่ะเนาะ คือเก่า อันนี้เป็นงวดที่แล้วเนาะค่ะ เป็นสถิติงวดที่แล้ว ที่หลวงพี่เพิ่นให้มาเนาะ อันนี้ให้พ่อพ่อแม่แม่เอฟซีได้เบิ่งกันค่ะ สถิติงวดที่แล้วนะคะ เข้าเด้อค่ะ เลขวิ่งเนาะ ถ้าตัวนี้ผู้ใดกลับหัวก็คือได้นะคะ 97 เนาะ 79 นะคะ มันออก 79 เนาะ ออกล่าง นี่ถ้าผู้ใดกลับหัวก็ได้ค่ะ เลขหลวงพี่มีเซนส์นี่แม่น แม่นอยู่เด้อค่ะ เลขวิ่งเพิ่นเนาะ เลขวิ่งก็แม่น เข้าทุกรอบ แต่ว่าเลขความฝันบ่เข้าเนาะค่ะ อันนี้เป็นเลขคำนวณของหลวงพี่เนาะ ตัวนี้ก็สถิติเก่าเนาะค่ะเนาะ เบิ่งสถิติเก่าไปก่อน อันนี้คืองวดวันที่ 1 มีนา 67 นะคะ อันนี้เลขหลวงพี่มีเซนส์ งวดที่แล้ว เข้าเลขวิ่งค่ะ จับคู่ ถ้าผู้ใดกลับหัว 6 เป็น 9 ก็เข้าเนาะค่ะเนาะ 6 เป็น 9 ก็เข้าค่ะ ตัวเลขเด็ดๆ ตัวเลขเด็ดๆ ดีๆ ก็สาวจอยก็เอามานำเสนอให้พ่อพ่อแม่แม่เอฟซีสุขุสุคนได้รับชมกันเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดชอบก็จัด ถ้าผู้ใดขัดก็ผ่านค่ะ เป็นเพียงแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเนาะ อันนี้เฮามาเป็นเพียงแค่เสนอเป็นเพียงแนวทางให้พ่อพ่อแม่แม่เอฟซีได้เบิ่งกันเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดมักเสี่ยงโชคเนาะค่ะ จับลอตเตอรี่กินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะเนาะ ก่อนที่มันสิอั้นเนาะค่ะ เฮาก็ได้ขอหลวงพี่เพิ่นก็ให้ตัวเลขเด็ดๆ มาแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวสาวจอยจะลงให้ทางช่องได้เบิ่งกันเนาะค่ะ อันนี้ค่ะ พระอาจารย์มาส่งมาแล้วเนาะ งวดวันที่ 16 เดือนมีนา 67 เนาะค่ะเนาะ ตัวเลขเด็ดๆ ของพระอาจารย์ มีตัวใดแน่ เดี๋ยวสาวจอยจะเขียนให้เบิ่งค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาลุ้นกันเนาะ ถ้าผู้ใดชอบก็จัดเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดขัดก็ผ่าน เป็นเพียงแนวทาง ถ้าผู้ใดบ่อยากให้พลาดคลิปเด็ดๆ หวยเด็ดๆ กับทางช่องก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะ ทุกวันที่ 1 กับวันที่ 16 เฮาสิมีตัวเลขเด็ดๆ มาลงให้ทางช่องได้เบิ่งกันเนาะค่ะ พ่อพ่อแม่แม่เอฟซีสุขุสุคนนะคะ งวดนี้ก็เป็นงวดวันที่ 16 มีนาคม 67 เนาะค่ะ เป็นเลขของหลวงพี่เนาะค่ะ หลวงพี่มีเส้นเนาะ เอามา เอามา ตัวหัว เนาะค่ะ ขีดเส้นใต้ให้เลย เลขหลวงพี่มีเซนส์เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาเบิ่งกันว่าหลวงพี่เพิ่นให้ตัวใด แต่งวดที่แล้วเข้าเด้อค่ะเนาะ เลขวิ่งของหลวงพี่เนาะ ค่ะ เบิ่งเลขวิ่งของหลวงพี่ เลขจับคู่ก็แค่เลข 6 กลับหัวเป็นเลข 9 เข้านะคะ ถือว่าถ้าผู้ใดแบบซื้อ 6 เป็น 9 ก็เข้าค่ะ กลับหัวเข้าค่ะ อันนี้ โอ้ย เสียดายเนาะค่ะ มันเป็น 608 เนาะค่ะ ถ้าเป็น 603 นี่ โอ้ย เข้าเต็มๆ เลยค่ะนี่เนาะ เสียดายค่ะ งวดนี้เดี๋ยวเราก็มาเบิ่งกันว่า หลวงพี่เพิ่นให้ตัวใดมา หลวงพี่เพิ่นให้ ให้ 9 957 คือเก่าค่ะ วิ่ง 5 คือเก่า วิ่ง 5 จับคู่ นี่เลขวิ่งของพระอาจารย์นะคะ ของหลวงพี่ แล้วก็จะมีเลขสองตัวอีกค่ะ เลขสองตัวก็จะมี 40 41 วิ่งก็คือ วิ่ง 4 อันนี้เลขวิ่งค่ะ วิ่ง 4 อันนี้จับคู่ ทวนนะคะ เลขหลวงพี่มีเส้นก็จะมีเลขสามตัว 957 วิ่ง 5 ก็ตัวนี้ก็จะเป็นบนล่างเลยนะคะ บนล่างเลยเด้อค่ะ ซื้อบนล่างเลยเด้อ บนล่างนะ ตัดเล่นเอาเด้อค่ะ พ่อๆ แม่ๆ เอฟซี สุผู้สุคน เลขสวยนะคะ งวดนี้เนาะ เลขสวย บ่แน่เด้ งวดที่แล้วมันออก 79 มาแล้วเนาะ อาจจะเข้า 57 ก็ได้ บ่แน่ค่ะ ลองเอาไปเสี่ยง เลขสวย ค่ะ ถ้าท่านใดมีโชคมีลาภแล้วอยากทำบุญกับหลวงพี่มีเซนส์กะโอนไปบัญชีนี้ได้เด้อค่ะ เพราะว่าหลวงพี่มีเซนส์เพิ่นเฮ็ด เพิ่นสร้างกำแพงอยู่เนาะค่ะ เพิ่นสร้างกำแพงวัดอยู่ค่ะ นี่เด้อค่ะ หมายเลขบัญชีเนาะ หมายเลขบัญชีของหลวงพี่เนาะค่ะ ตัวเลขเด็ดๆ ของหลวงพี่มีเซนส์ก็เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ เป็นเพียงแนวทาง ตัดเลนพร้อมเด้อค่ะ ตัดเลนนะ ตัดเลนนำค่ะ เดี๋ยวมันสิคือรอบที่แล้วนะ ค่ะ ตัวเลขเด็ดๆ ทางช่องเอามาฝากก็เป็นเพียงแนวทางนะคะนะ ให้พ่อๆ แม่ๆ เอฟซี ได้รับชมกัน ถ้าชอบก็จัด ถ้าขัดก็ผ่านเด้อค่ะ อันนี้เป็นเลขหลวงพี่มีเซนส์ หลวงพี่เพิ่นให้มากะ 957 เลขวิ่ง 5 40 41 เลขวิ่ง 4 ค่ะ ค่ะ ทางช่องก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ถ้ามีโชคมีลาภก็ไปเฮ็ดบุญกับพระอาจารย์เด้อค่ะเด้อ ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกิ้งๆ ให้ทางช่องแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ พ่ออย่าเพิ่ง